ตอนนี้กระชอนไปทั่วจะยุบสภาไหม
กระแสมันมาใกล้เคียงกับเรื่องที่จะโหวตคว่ำงบประมาณนะครับ มาต่อเรื่องยุบสภาจนรัฐบาลก็ต้องมาแก้ข่าวกับพารวันเลยนะครับอืม
ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในกระแสที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าบทบาทบารมีของคุณทักษิณตอนนี้เหมือนถูกติดล็อกคุณทักษิณขอเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยหลายละลอก
ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ไปเลย
ครับ
ล่าสุดสดๆร้อนๆเนี่ยจะไปที่จะไปที่ไหนจะไปที่กาตาร์
ครับที่กาตาร์เมื่อวันที่แปดพฤษภาซึ่งเป็นวันเดียวกับที่แพทยสภามีมตินะฮะ
ซึ่ง นัดหมายส่วนตัวนะ นี่ในขณะที่คุณทักษิณไม่ได้ไป เพราะศาลไม่ให้ไป
ครับ
นู่นไปดูนู่น
อืม
คุณสารัตน์รัตนาวดีเจอทรัมป์ที่กาตาร์ครับ
ครับ อืมครับ
เจอไม่พอนะนี่ผมถามคุณสารัตน์
ครับ
ถามว่าคุยอะไรกับคุณทรัมป์อ่ะ
อืม
คุณสารัตน์บอกว่าคุยกันเรื่องของการลงทุนของประเทศไทยกับสหรัฐ
ครับ อืม
และ ยังเชิญทรัมป์
ครับ
บอกว่า ถ้ามีเวลาว่างแวะมาเมืองไทย
อืม
จะพาไปตีกอล์ฟที่สนาม สนามกอล์ฟคุณกลางก็
ของคุณของคุณสารัตน์นะครับ
อ่าเขาบอกว่าสนามผมอ่ะอาจจะดีกว่าของท่านนะมีประสบการณ์มากกว่านะ
ครับ อืมอืม
แสดงถึงอะไรโอกาสของประเทศไทย
ครับ
ถูกปิดไปเหมือนกัน
อืม
นี่โชคดีมีคนไทยไปนะ
ใช่ครับ
แต่กระแสว่าด้วยเรื่องของการยุบสภาเนี่ย
ครับ
มันร้อนแรงมากเลย
อืม
ร้อนแรงพี่พี่ก๊อฟดูนะ
ครับ
มีการปล่อยข่าวไหมว่าจะคว่ำพรบงบประมาณวาระแรก
ใช่ ใช่ครับช่วงหยุดยาววันวิสาขบูชา มีการปล่อยข่าวออกมานะฮะ
ข่าวปล่อยมาทางไหน
<laughs> ก็คือทางพวกชอบขวางอ่ะ
อ่าพวกชอบขวาง
<laughs> ครับ
ต่อมาเกิดปรากฏการณ์นี้
นี่นะฮะ สองพรรคอนุรักษ์นิยม
สองพรรคอนุรักษ์นิยม
ครับ
หนึ่งไปรักษาตัวผ่าตัดตา
ครับ
อีกคนหนึ่งไปเยี่ยมเยียน
ครับ
และมีการโพสต์
อืม
ในยะมันบอกอะไร
นายะบอกว่าจับมือกันแล้วสองพรรคนี้รวมกันสองเอ่อหนึ่งร้อยห้าเสียง
จับมือ หนึ่งร้อยห้าเสียงนั่นแสดงว่าถ้า
ครับ
เพื่อไทยฝ่ายแดงจะขยับ ภูมิใจไทยออกไป สองพรรคนี้มัดเป็นหนึ่งไหม
น่ามัดเป็นหนึ่ง
อำนาจการต่อรองยิ่งทำให้สถานสะท้อนเข้าไปในส่วนต่อมาเกิดปรากฏการณ์คุณทวี
อ่านี่แหละครับอืม
สอดส่อง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปึ้ง
ครับ
สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ
เฉพาะ
อืม
ในส่วนกำกับดูแล ดี เอส ไอ
แต่ว่าสะเทือนแรงนะครับเรื่องนี้
สะเทือนแรงมากเลย
สะเทือนแรงครับอืม
ประเด็นก็คือแล้วถ้าเป็นแบบนี้ขัดแย้งกันขนาดนี้การเมืองมันจะไปถึงไหน
ครับ
นี่ กรุงเทพธุรกิจโดยพี่วีสำรวจออกมา
ครับ ครับ
ความเห็นของ นักธุรกิจ
ซี อี โอ
ซี อี โอบอกว่าโอกาสปรับครม.มีสูง
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอกาสยุบสภามีเท่าไหร่พี่ก๊อฟ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอกาสที่ภูมิใจไทยจะถอนตัวถ้าปรับครม.
ผมว่าน่าจะไม่มีหนึ่งนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ป่ะฮะ ไม่ไม่อยากถอน
ใครจะถอนล่ะใช่ไหมเอาถ้านายกลาออก
ห้าเปอร์เซ็นต์
รัฐประหารน่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์อืม
นี่คือทางออกที่คนคิดกันอยู่ว่าการเมืองไทยจะไปแบบนี้
ครับ อืม
พรรคเพื่อไทย ยี่ยืนยันเลยเรื่องยุบสภา
ครับ ไม่ไม่ยุบเด็ดขาดอืม
ไม่อยู่ในหน้า ไม่อยู่ในขั้นคิดเด็ดขาดเลยไม่ยุบนายกรัฐมนตรีก็ยันว่าไม่ยุบ
ครับ
เรื่องงบประมาณเป็นความรับผิดชอบของทุกพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะนั้นไม่มีปัญหา
ใช่ครับ จริงๆทราบว่าพี่โอก็ไปเจอผู้ใหญ่ในรัฐบาลมาด้วยช่วงเมื่อวานเมื่อวันซืนอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันว่าไม่มีการยุบเดินหน้าเดินหน้า
อืม ครับ ไม่มีการยุบ แต่ถ้าปรับครม.
ปรับ ปรับแน่
ทำไม ไม่ยุบครับ
ครับ
ถ้ายุบสภาถามว่าเพื่อไทยได้ประโยชน์ไหม
ไม่ได้ครับ
พร้อมไหม
ไม่พร้อม
อ่า
อืม
ถ้าเพื่อไทยต้องทำสองสามเรื่อง
ครับ
หนึ่งต้องผ่านงบประมาณผ่านนโยบายหลักของตัวเองก่อน
ใช่ อืม
และคุมการแต่งตั้งข้าราชการก่อน
ครับก็เลยเหมือนกับที่ทางรายการ Nation Insight เนี่ยเคยวิเคราะห์ไว้แล้วว่าถ้าเผื่อริบกระทรวงมหาดไทย
อืม
เพื่อไทยดึงงานแต่งตั้งผู้ว่ามาเมื่อไหร่เริ่มนับถอยหลังได้เลย
อ่า เริ่มนับถอยหลังได้เลย
แต่ว่าถ้ายังไม่ทำก็ยังไม่ยุบถูกไหมครับ
เขาว่ากันว่ามหาดไทยอ่ะคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ครับอืม
เพราะมันคุมทั่วประเทศ
ครับ
ถามว่าภูมิใจไทยพร้อมไม่พร้อม
ก็ไม่พร้อมเหมือนกันครับ
อ่า
อืม
ภูมิใจไทยรออีกนะถ้าเกิดพลาดพลั้งอะไรขึ้นมา
ครับ อืม
นายกอิงไม่อยู่นายกหนูพร้อมไหม
อ่า <laughs> ได้ได้ยินว่าเวลาตอนไปป่วยนี่มีคนเรียกนายกหนูด้วยนะฮะ
เห็นไหมล่ะตอนนี้สมการการเมืองดูให้ดีนะครับ
ครับ
ดูกันให้ดีการปรับครม.จะมาแน่และถ้าปรับครม.ถ้าใครไม่พอใจ
ครับ
เชิญออกไปได้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เสียงรัฐบาลทั้งหมดมีสามร้อยยี่สิบสี่เสียง
อืมครับ
ฝ่ายค้านมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับแล้วสามร้อยยี่สิบสี่นี่ยังไม่รวมของกล้าทำที่เขาจะมาอีกนะ
ของกล้าทำอีกนะอ่า
อ่า
เอาสมมุติเอาภูมิใจไทยออกรัฐบาลจะมีกี่เสียงพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ
สองร้อยห้าสิบห้าเกินครึ่งหนึ่งไหม
ใช่ครับเกินครึ่งครับ
เกินกึ่งหนึ่งของ เสียงของขั้วปัจจุบันเนี่ยเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเดินได้ครับ
ครับอืม
สมมุติ เอาดึงขั้วใหม่เข้าไปอีก
ครับ
ทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพไหม
มีเสถียรภาพครับ
เพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องน้ำเงิน ที่เป็นมิสเตอร์ขวางเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ใช่แรงกดทับให้นายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจแต่นายกรัฐมนตรีต้องหาทางรอดนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ปรับเดินหน้าได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าไม่ปรับก็ไม่จะถูกผูกขาอยู่อย่างนี้แหละครับแล้วก็ถูกขี่คอด้วยนะในบางจังหวะ
อืม และถ้าไม่ปรับ ตอนนี้ประเทศเราจะไปยังไง
อืม
นี่คือโจทย์ใหญ่ของนายกรัฐมนตรีในเมื่อยุบสภาไม่กล้าเสี่ยง
ครับ
ต้องเดินหน้านำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีและการปรับรอบนี้แหละจะเป็นจุดท้าทายว่าแพทองธารจะเดินหน้าต่อเพื่อไทยจะทำงานได้สำเร็จและเดินไปสู่โหมดการเลือกตั้งหรือไม่